ใครที่กำลังมองหาสติ๊กเกอร์สลากสินค้านะครับ หรือว่าติดผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ งานพิมพ์ละเอียดคมชัด แล้วก็ ไดคัตนะครับ แยกออกเป็นดวงๆนะตอนนี้เข้าสู่กระบวนการไดคัตของเครื่องไดคัตอยู่นะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้ว อันนี้เป็นสลากสินค้าแบบเขาเรียกว่าสติ๊กเกอร์ใสนะครับ เดี๋ยวให้ดู ครับ เป็นแบบใสนะ เป็นอีกแบบหนึ่งของสติ๊กเกอร์นะครับสลากสินค้า แบบนี้นะครับ งานพิมพ์ละเอียดคมชัด แล้วก็ ไดคัตนะครับ แยกออกเป็นดวงๆนะตอนนี้เข้าสู่กระบวนการไดคัตของเครื่องไดคัตอยู่นะครับ หลังจากพิมพ์เสร็จแล้ว อยากได้สติ๊กเกอร์สลากสินค้านะครับ แบบนี้นะฮะก็สนใจทักแชทเข้ามาได้ครับ